1 แอปที่คุณต้องรู้จักถ้าอยากขายของออนไลน์ค่ะ วันนี้คุณรู้จัก Lazada ใช่ไหมคะ แหล่งรวมสินค้าที่คุณช้อปปิ้งออนไลน์ได้แบบสบายๆ แต่วันนี้ค่ะ Lazada มีแอปพลิเคชันน้องใหม่ที่ชื่อว่า YouPick YouPick นะคะ เป็นแอปที่คุณจะทำงานได้ง่ายๆ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ขายของออนไลน์ค่ะ โดยคุณสามารถสมัครเข้าไปนะคะ เป็นคนขาย แล้วก็นำลิงก์สินค้าที่ YouPick มีให้เลือกมากมายนะคะ ไปโพสต์ขายใน Facebook หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็สามารถขายของออนไลน์โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนนะคะทำเป็นเหมือนระบบนายหน้าหรือ Affiliate Program นะคะ โดยที่คุณนะคะสามารถไปเลือกสินค้าที่คุณชอบคุณสนใจนำไปโพสต์ขาย สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้มีคนสามารถทำเงินล้านจาก YouPick ได้แล้วทั้งๆที่เพิ่งเปิดตัวไม่นานค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นโอกาสสำหรับคนที่จะเข้ามาเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะคะ ถ้าคุณเข้าเร็ว คุณก็สามารถทำเงินได้เร็วค่ะ ก่อนที่แอปพลิเคชันนี้จะเป็นที่รู้จักแพร่หลาย ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะคะ YouPick ค่ะ